I've got sunshine on a cloudy day. And when it's cold outside, I've got the month of May.
นี่คือสภาพของเราในวันนี้ที่มาจตุจักร
Fifth floor.
I guess you say what can make me feel this way.
เมื่อกี้เราไปที่ JJ แล้วไปซื้อต้นไม้แล้วก็พวกแบบของตกแต่งที่เป็นเกี่ยวกับแบบ ต้นไม้สวนกระถาง เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูว่ามันมีแบบ นวัตกรรมใหม่มากก็คือเราสามารถ ทำเลี้ยงต้นไม้พร้อมกับเลี้ยงปลาได้ด้วยนะ สวยมาก แล้วก็ตอนนี้ซื้อปลากัดมา เดี๋ยวจะลองให้ทุกคนดูนะคะ แต่ว่า อันนี้ก็คือเป็น list คร่าวๆที่ เราทำมาว่า แปลนห้องเราจะใส่อะไรไปบ้างนะคะ ตั้งใจมากที่จะเลือกทุกอย่างด้วยตัวเอง เพราะอยากจะ ให้คนที่ได้รับห้องนี้ไปนะ ถ่ายรูปได้ทุกมุมนะคะ ไปดูกันนะคะว่าครั้งแรกกับการแต่งคอนโดโดยเรา create เอง ref จากพวก Pinterest ต่างๆ หรือว่าจะเป็นเน็ตไอดอลฝรั่งที่เราแบบแคปไว้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปซื้ออะไรที่อีเกียต่อนะคะ
I've got sunshine on a cloudy day. And when it's cold outside,
และนี่คือสิ่ง ที่เราซื้อมาจากอีเกีย เห็น เยอะมาก
I've got the month of May.
หนัก มากๆ ซื้อยังไม่ครบยังเหลือตู้เตียงต่างๆ ที่จะแบบ
I guess
ต้องเอาไปใส่ไว้ในห้องนะคะมีเอาของเข้า
you say what
มาไว้ในกล่อง
can make me feel this way. My girl,
ของที่ซื้อมาจากทั้งอีเกียและจตุจักร
talking about my girl,
ก็มี ตกแต่ง ของต่างๆ
my girl. I've got so much Honey, the bees envy me. I've got a sweeter song than the birds in the tree. Well, I guess you'd say, what can make me feel this way? My girl. Talking about my girl, my girl. I don't need no money, fortune or fame. I've got all the riches, baby, that one man can claim.
เอาต้นไม้ลง
Well, I
โอเคอันนี้มันจะจุ่มลงไปในน้ำ
guess you'd say, what can make me feel this way? My girl. Talking about my girl, my girl, my girl. Talking about my girl, my girl, my girl. Talking about my girl, my girl, my girl. Talking about my girl. Mm-hmm.